พ่อของ Lamine Yamal หมั้นกับหญิงสาววัยเดียวกับลูกชาย ทางสเปนกำลังเดือดดาลหลังจาก Munir Nasraoui พ่อแท้ๆของ Lamine Yamal นักฟุตบอลอัจฉริยะประกาศหมั้นกับแฟนสาววัยเพียง ยี่สิบสาม ปี ซึ่งอายุเท่ากับอดีตแฟนสาวของลูกชาย Nasraoui โพสต์รูปคู่กับ Cristina แฟนสาวคนสวย พร้อมแหวนแต่งงาน และอีโมจิรูปหัวใจสีดำบนโซเชียลมีเดีย ยืนยันชัดเจนว่างานแต่งงานใกล้เข้ามาแล้ว เพียงไม่กี่ชั่วโมง ภาพนี้ก็กลายเป็นกระแสฮือฮาไปทั่วยุโรป มีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมาย ตั้งแต่แสดงความยินดีไปจนถึงความตกตะลึง น่าสงสารยามาล ตอนนี้เขามีคนอื่นให้ดูแลแล้ว พ่อลูกคู่นี้รักกันไม่ลงจริงๆ ตามรายงานของ Marca Nasraoui อายุ สามสิบเก้า ปีในปีนี้ ขณะที่คู่หมั้นของเขาอายุเพียง ยี่สิบสาม ปี อายุน้อยกว่าเขา สิบหก ปี และอายุเท่ากับ Lamine Yamal ลูกชายของเขา มีรายงานว่าทั้งคู่แอบคบหากันมานานแล้ว ก่อนที่ Nasraoui จะตัดสินใจประกาศอิสรภาพด้วยแหวนหมั้นที่เป็นประเด็นถกเถียง สื่อสเปนเรียกเหตุการณ์นี้ว่าความตกตะลึงครั้งใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านฟุตบอลปี สองพันยี่สิบห้า เมื่อพ่อของซูเปอร์สตาร์ขโมยซีนลูกชายของเขา เพราะความรักที่กล้าหาญแหล่งข่าวใกล้ชิดกับครอบครัวเปิดเผยว่ายามาลค่อนข้างเงียบเมื่อได้ยินว่าพ่อของเขากำลังจะแต่งงาน แต่เพื่อนสนิทของเขาบอกว่ายามาลไม่มีความสุขเลย เขารู้สึกอึดอัด ขณะเดียวกัน Cristina เด็กสาวที่เป็นที่รู้จักในนามกุหลาบที่โด่งดังในอินเทอร์เน็ตยังคงโพสต์ภาพความสุขอย่างใจเย็น พร้อมคำบรรยายภาพว่าความรักไม่จำกัดอายุ เราเลือกกันและกัน ไม่จำเป็นต้องให้ใครเข้าใจ